สวัสดีค่ะ ปฏิทินวันสำคัญประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2564 ได้แก่วันดังต่อไปนี้ค่ะ 3 มีนาคม วันสัตว์ป่าและพืชป่าโลกค่ะ ก็เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักให้เกิดการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชนะคะ วันที่ 5 มีนาคม เป็นวันนักข่าวค่ะ วันที่ 8 มีนาคม เป็นวันสตรีสากลค่ะ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นมานานกว่า 100 ปีแล้วนะคะ เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของสตรี ซึ่งในทุกๆปีเมื่อถึงวันสตรีสากลนะคะ นานาประเทศก็จะจัดกิจกรรมฉลองวันแห่งความเสมอภาคของเหล่าสตรีทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกันค่ะ วันที่ 13 มีนาคม เป็นวันช้างไทยค่ะ เพื่อให้คนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญและการดำรงอยู่ของช้างไทย รวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนทุกคนหันมาช่วยกันอนุรักษ์ช้าง ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็จึงมีมติเห็นชอบกำหนดให้ทุกๆปีของวันที่ 13 เป็นวันช้างไทยค่ะ วันที่ 20 มีนาคม วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ หรือผู้ที่ทำหน้าที่อสม.ทำหน้าที่ดูแลคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่างทั่วถึง เพื่อให้คนในชุมชนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ จนกลายเป็นชุมชนจัดการระบบสุขภาพเข้มแข็ง เมืองไทยแข็งแรงตามนโยบายของภาครัฐค่ะ วันที่ 21 มีนาคม เป็นวันป่าไม้โลก 22 มีนาคม วันอนุรักษ์น้ำโลก 27 มีนาคม วันที่ระลึกกองทัพอากาศค่ะ และวันสำคัญลำดับสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ วันที่ 31 มีนาคม เป็นวันพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงทำนุบำรุงประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านค่ะ ค่ะสำหรับเดือนมีนาคมนะคะ ก็มีวันสำคัญหลายๆด้านนะคะ ทั้งในด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะ และบุคคลที่มีความสำคัญในด้านต่างๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนได้ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ